ในการลบข้อความทางด้านซ้ายของ insertion point นะคะ สามารถทำได้ดังนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ให้เราคลิกเมาส์ที่ท้ายข้อความที่ต้องการลบก่อนนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราต้องการที่จะลบข้อความพิมพ์แทรกออกไปนะคะ เพราะว่าเนื้อหาที่เรากำลังเรียนอยู่ณตอนนี้นะคะ คือเรื่องของการลบข้อความนะคะ ก็ให้ไปทำการคลิกเมาส์ท้ายข้อความที่ต้องการลบก่อนนะคะ หลังจากที่คลิกเมาส์แล้วนะคะ จะปรากฏ insertion point ที่ตำแหน่งดังกล่าวนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดแป้นพิมพ์ backspace ไปเรื่อยๆนะคะ จนข้อความถูกลบหมด เราจะพบว่านะคะ ตัวอักษรทางด้านขวาของข้อความนะคะ จะถูกลบไปทีละตัวจนหมดข้อความเลยนะคะ หลังจากที่ลบข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพิมพ์ข้อความที่ถูกต้องลงไปนะคะ ก็คือการลบข้อความนะคะ นี่คือเรื่องของการลบข้อความทางด้านซ้ายของ insertion point นะคะ ต่อมานะคะเราจะมารู้จักกันในเรื่องของการลบข้อความทางด้านขวาของ insertion point กันนะคะ ในการลบข้อความทางด้านขวาของ insertion point เราจะต้องคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายนะคะ หรือก่อนข้อความที่ต้องการจะลบ ซึ่งในที่นี้นะคะ ข้อความบอกว่า Excel เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างและจัดการกับเอกสาร ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ เพราะจริงๆแล้วจะต้องเป็น Word เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะลบข้อความ Excel นี้ออกไปนะคะ เราจะต้องคลิกเมาส์ทางด้านซ้าย หรือก่อนข้อความที่ต้องการลบก็คือทางด้านหน้า Excel ก่อนนะคะ ก็จะปรากฏ insertion point นะคะ ที่ตำแหน่งดังกล่าวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดแป้นพิมพ์นะคะ delete ไปเรื่อยๆนะคะ จนข้อความถูกลบหมด ตอนนี้ข้อความถูกลบหมดแล้วนะคะ เราจะพบว่านะคะ ตัวอักษรนะคะทางด้านซ้ายของข้อความนะคะ จะถูกลบไปทีละตัวจนหมดข้อความ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์ข้อความที่ถูกต้องลงไปนะคะ ก็คือ Word นะคะ Word เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างและจัดการกับเอกสารนะคะ ในที่นี้ก็คือเป็นเรื่องของการลบข้อความทางด้านขวาของ insertion point นะคะ